D J Anton Remix.
Sakit-sakit ba?
D J Anton Remix.
ตัดแล้ว
โอ้มงคลโมเบียตัดเลย
ตัดเลยกดหมูไฟเนาะ
ไฟมงคลไปเพื่ออะไรมงคลมงคลได้หมด
เนี่ยเลย ตัดเลย เรื่องพอ
เออ
ไปเกิดตู้อยู่อะ เนาะ
สาย
ไม่เกินเตะจะไหมเนี่ย
สายสายมันสายมันเล็กหรือเปล่าสายไฟมันเล็กหรือเปล่า ที่เราใช้ไปที่ power น่ะ เบอร์อะไรน่ะสายไฟน่ะ
เบอร์สี่วะเบอร์สี่วะ
สี่
โอ้
ไม่พอหรอก
ไม่พอ
เบอร์หกขึ้นเนาะ
อืม โอ้กำลังอัดมันมือเลยครับเมื่อ
ไปเกินหน้าตัดไปเกินมอนไหม
มันมือ
กี้นะครับ
กำลังมันมือเลยครับไฟตัดก่อน
นับ
นี่ขนาดยังไม่ได้จูนนะครับผมนะมันเสียงมันยังไม่เท่ากันครับ
พอที่จะตัด
เบ็ดกลางแหลมนะครับ
ในเรื่องพอได้ตัด
ต้องรอจูนก่อน
ว่าสปริงอ่ะเกิด
ประมาณเอ็มอ่ะนุ
สามสิบเอ็ม
ว้าสามสิบ
ขาสามสิบยังตัด คิดดู
ตีไปตั้งแยกกัดใบเนี่ย กลางต่างหากก็เบียดต่างหาก แต่แต่นู้นแยกเอ้ยใช่ไหมเบี้ย อ่าอยู่อ่ะพึ่งหลายทางโม รูจำลัก ลักละลุย
อ๋อ
แล้วมันแยกไงเสียบรมเนี่ยมาอ่า มาเบเกอร์นะ
โอ้กำลังมันเลยมันมือครับเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อไป
ครับ
ครับผมยินดี
หลัง
ไหน
ติดฝ้าติดทาง
Infinity ทั้งคันเลยครับผมนะ
หลังนี้แหละนี่นี่นี่มองไปเห็น
ออกไปเส้นนี้เลยนะ
นี่เลย เมืองเลยเมืองเลยเอฟซี
<laughs> อีกนานไหมครับ
Infinity
เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่นานหรอกว่า
เอ้ยไม่นานหรอก
ไม่ถึงปีหรอก
เออทำบานนะ
อาจจะสิ้นปีอาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนขึ้นบ้านใหม่ก็ได้
น้อย
เครื่องเสียงของเจ้าของบ้าน
ใช่ใช่ใช่ครับเครื่องใช้ของตัวเอง
เนาะ ติดต่อมงคลมาผมก็มาพอดีเลย
นั่นแหละ
เนาะ เออค่อยรีวิวตอนขึ้นบ้านใหม่ดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดูทางเข้าไปก่อน อู้
แต่มันจะเข้าเข้าเข้าทางนั้นได้เลย
เอาฝั่งโน้นได้
อ๋อโอ้ถ้าเข้าทางนี้โอ้โหเลยแหละ
เข้าข้างหน้าได้เลย
เนาะ จบพอดีครับผม